เฮียเฮียเฮียขอก๋วยเตี๋ยวต้มยำชามหนึ่งนะ
เอาเส้นอะไรล่ะ
เอาเส้นมาม่านะเฮีย
โอเคโอเค รอเฮียแป๊บ
ขอไวๆนะหิวมาก
ฮะสรุปจะเอาเส้นอะไรล่ะ
เอาเส้นมาม่าครับเฮีย
โอเคได้โอเคได้
ขอไวๆด้วยนะหิวสุดๆ
ฮะคือเองจะเอาสองเส้นรวมกันเลยเหรอ
เปล่าเปล่าเปล่าเอาเส้นมาม่าอย่างเดียว
โอเคตามนั้นตามนั้น
แต่ขอไวๆเลยนะ
อะเดะสรุปมึงจะกินไหมวะเฮ้ย
กินดิวะมาม่าไง
มาม่าก็มาม่า
แต่หิวมากเอาไวๆเลย
ฮะ What the fuck หิวจริงปะเนี่ย
หิวดิหิวดิถึงได้มาสั่งมาม่ามึงไงเฮีย
สรุปเอามาม่านะ
ไวๆนะไว
ฮะนั่นไงสันขวานมึงเอาไงกันแน่วะ
มาม่าไงมาม่ามาม่า
เออได้ยินแล้วเว้ย
ไปทำเลยไวๆ
ฮะมึงจะแดกหรือไม่แดกวะเนี่ย
แดกเว้ยกูเอามาม่าไง
ห้ามเปลี่ยนแล้วนะเว้ย
ไม่เปลี่ยนเว้ยแต่ขอไวๆ
ฮะนี่มึงจะเอาใช่ไหม
เอาดิวะกูเอามาม่าไง
เออจะแดกก็อย่ากวนส้นตีนกูมากนะมึงอ่ะ
กวนอะไรวะกูขอแค่ไวๆ
ฮะกูถามครั้งสุดท้ายนะมึงแดกเส้นอะไรวะ
มาม่าโว้ย
เออแต่ขอเร็วๆนะคะขอหิวมากฮะสั่งแบบนี้ตั้งแต่แรกก็รู้เรื่องแล้วขอบคุณนะจ๊ะแม่หนู ยินดีค่ะรอแป๊บหนึ่ง
ขอบคุณมากนะครับ
ได้แล้วค่ะไม่เป็นไรค่ะมาแล้วจ้า
ไหนมาม่าอ่ะ
ไม่มี
งั้นก็เปลี่ยนเป็นเส้นไวๆ
ไม่มีเหมือนกัน
เส้นใหญ่
ไม่มีเส้นอะไรก็ได้ก็ไม่มี
หมายความว่าไงวะไม่มีอ่ะ
จะมีได้ไงวะก็ร้านกูขายข้าวขาหมู
ฮะแล้วที่กูสั่งไปเมื่อกี้อะวะ
มึงอยากกินก๋วยเตี๋ยวแต่มาสั่งร้านข้าวขาหมู
ใช่ครับใช่ครับ
ส่วนมึงขายข้าวขาหมูแต่มาเถียงกับมันเรื่องก๋วยเตี๋ยวใช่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 
ปัญญาอ่อนนะ
โคตรโง่เลยวะ <laughs> เออตลกมันไปพวกมึงอะตลกมากใช่ไหมเน่ จัดการแม่งเลยเสียเวลาชิบหายกูจะทำมาหากินไต่โอ้โกโคกไปเลย <laughs>
ลอยและลิ้วไปแล้วพวกกูเนี่ย